มาอย่างตลาดนัดพี่น้องมือนี่ ผู้คน สุดยอด บุญไหวสายสมอนนะครับ อยากได้หนังสือเอา แม่ค้าแม่ขายแบบบ้านๆเฮานะพี่น้องใบเตยงามคัก ปลาปลาปลาต้นนี้นะครับ หน่อไม้นก ยอด ส่วนผู้ใดจะแกงหน่อไม้ นะครับ แบบบ้านๆทีนี้แม่นยังล่ะนี่
ต้นหอมครับ
เข้า แลกใหญ่แลก จักบาทละเธอ อืม โอ้มัดฝากเราไว้ก็ได้อู้ยสะอ่อนผักใหญ่ ครับ หลายคัก หลายแนวบางทางนี้ดูบัน โอ้ปลาดุกพี่น้อง ปลาดุกปลาดุก สมพัก ข้าวต้มมัด โอ้ยสมพักที่มาเอาจาก อืมโอ้โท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  ดุกยักษ์ เอาพ่ออีกแล้วโอ้เนาะ <laughs> ว่า อ่ะมาโซนนี้พี่น้อง ผักแบบบานๆนะครับหลายคัก อันนี้น้ำปลาร้ามหาสารคามเออบ้านเฮานี่แหละพี่น้องมักปลูกได้เลือกเอาเด้อ หอมๆเนาะ อืม พูดนะ เบิ่งดูปลูกเอง นะครับพี่น้องแบบบ้านๆ มีความสุข นะครับ พี่น้องพูดนะ มักยกเป็นกระตาก็มีนะครับ อืม ขาม ซื้อปลาไหล ต้องเป็นปลาไหลแบบคั่วแล้วเด้อ นะครับ
ไปขายผักกาดส้มผักกาด
เราหาปลาไหลกับปลาไหลอีดีพี่น้องพูดนะ โอ้ สดสด อันนี้ริมแม่น้ำโขงเลยพี่น้อง ฝั่งนั้นเป็นฝั่งลาวนะครับ มาดูแล้วล่ะ นะครับ ของกินก็หลายหลาย ครับ อยู่หน้า ไปย่างไปพุ่นให้สุดๆพี่น้อง มันหลอย
เอาทุกอย่างนึงเหรอ
ไก่เด้อไก่เด้อ
ไก่เด้อไก่เด้อ
หลาย
ไก่ขายาวร้อยสาวทุกตัวเสีย
เออผม
ขายาวร้อยสาวทุกตัวเด้อ
ขายาวๆร้อยสาวทุกตัวร้อยยี่สิบบ่ได้ต้องร้อยสาวอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย หนังพี่น้องหนัง มามาเที่ยวพี่น้องบรรยากาศดีคักเด้อ คุณนะ สุดยอดครับสุดยอด
ว่าเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนกัน
ไป เดี๋ยวครับเพื่อนเลย
มาเอามาเอา เอามาหลาย
สุดยอดครับ